บ้านหลานชายพ่อใหญ่เบลล่าดูสิเห็นแต่ตัวน้อยๆได้เมียเป็นตำรวจนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวเร็วเร็วขยัน จบจากโรงเรียนก็มีงานทำเลย แล้วที่มีลูกคนหนึ่งที่เมื่อวานไป ตั้งชื่อที่โบสถ์นะ โอ้ยบรรยากาศบ้านเขาดีดี บ้านแถวนี้แพงค่ะ โอ้ย5 ล้าน8 ล้าน ไม่มีปัญญาซื้อหรอกป้า ได้แต่มองดูแม่น้ำ ชอบแม่น้ำ แถวนี้เขาจะปลูกไอ้ หญ้านะคะปลูกหญ้าแล้วก็ เก็บเกี่ยวเอาไปขายนี่จะตั้งเป็น ท่อนๆอย่างนี้ พ่อเขาไอ้ทำงาน เป็นซ่อมรถนะพ่อของผู้หญิง นี่เขาปลูกหญ้ากันทางนั้นแถวบ้านปลูกหญ้า แกซ่อมจักรยานรุ่นเก่ารุ่น40 ปีแล้วเนี่ย ดูที่เอาขา <laughs> มาทำตรงที่แฮนด์ แล้วนี่เขานะคะเขากวาง ดูฉลาดนะเป็นช่างฉลาด ดูบ้านแกติดแม่น้ำใกล้แม่น้ำ ตรงนี้มันเป็นเกาะนะคะเป็นเกาะ ก็อยู่สูงเหมือนกันนะน้ำไม่ท่วมหรอก ได้บรรยากาศดีดี ข้างนอก ข้าวฟางสวีเดนนะ นี่สุกแล้วเนี่ยเขาจะ มาเกี่ยวเอากันแล้ว อยู่บ้านเราไม่มีนะแบบนี้นะข้าวฟ่างเนี่ย เขาไปทำไอ้ โยเกิร์ต ทำเกลือทำอะไรก็ได้ กินตอนเช้าอาหารเช้า
De är ju så orädda. Grannen.
เห็นกวางใหญ่ไหมคะมี5 ตัว อยู่ไกลไกลโดดนะ มี5 ตัว
En på gården, han stod och slickade på bilen.
มันมากินหญ้าเลย เอาเรือยุหอออกโซ ทิต้า โอ้สัตว์เยอะตรงนี้ดูดิ เรือยุฟีราติเกน ไอ้ดมบิดจะมามงกัมมันโอร
Är det vikingar som?
หุนระโอน
Och det de här då?
De brukar bo här en vecka.
เขาปลูกเหมือนสมัย100 ปีแล้วแต่ว่า นี่เขาทำด้วยกากไม้นะคะ
Ja, Här och leker vikingar.
<laughs> เอาไม้ไปต่อๆใส่
Polis brukar lika många.
Ja, då gick ju
อ๋อ toaletten ta kort också นี่ก็ห้องน้ำค่ะเขาเอากาบไม้ทำนี่มันในป่านะคะ ในป่าเกาะ แต่เป็นป่า มีบ้านคนอยู่ด้วยค่ะ เอากาบไม้ทำบ้าน ตอนนี้ 11 นาฬิกาค่ะตอนเช้านะ รถข้ามฟากจากในเมืองมาส่ง <laughs> มาส่งคนในหมู่บ้านนี้ แล้วก็รถหมู่บ้านนี้ก็จะเข้าไปในเมือง รับส่งฟรีนะคะ สวยงามมากเลย จะต้องน้อยมาเยี่ยมหลานบ่อยๆแล้วอย่างนี้